เท่าที่ได้ฟัง ในบัดนี้ รู้สึก ยินดี และขออนุโมทนาที่ว่า ได้ตั้งใจจะกระทำกันอย่างไร ก็ไม่มีเรื่อง อะไรที่จะพูดมาก นักแล้ว ว่าโดยรายละเอียดก็ได้พูดกันไป แล้ว โดยอาจารย์ที่ให้การอบรม เหลืออยู่ก็แต่ หัวข้อสรุป และ สิ่งจรรโลงใจ ให้มีความเข้มแข็งกล้าหาญเสียสละอดทนในการปฏิบัติงาน หน้าที่ที่เราจะต้องทำ อย่างน้อยมันก็จะต้องนึกถึงว่า จะต้องทำเพื่อประโยชน์ ตัวเราเอง แล้วก็เพื่อประโยชน์ บ้านเกิดเมืองนอน ของเรา รวมทั้งประเทศไทย แล้วก็จะต้องทำเพื่อมนุษย์ทั้งหมดหรือโลกทั้งหมด มันมีอยู่เป็นสามชั้น เพื่อเราเองเพื่อประเทศชาติเพื่อ โลกทั้งปวง ขอคำนวณเอาเองเถอะว่าจะต้องใช้ความเสียสละอดกลั้นอดทนกี่มากน้อย แล้วก็รู้สึกว่า มันมีค่ามาก เหลือที่จะประมาณ ให้เราจึงเสียสละได้ มากกว่าชีวิต นี่มันมีเรามีเป็นเดิมพันแต่เพียงชีวิต แต่ถ้ามันมีอะไรมากกว่าชีวิตเราก็จะเสียสละได้ ขอคิดดูความ ประเสริฐ ของการทำหน้าที่ ตามพระพุทธประสงค์ ดังนั้นเราจึงได้ยินได้ฟังมาว่าการที่พระพุทธองค์ จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นมาได้นั้น ต้องบำเพ็ญบารมีไม่รู้กี่ ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนชาตินั่น ถ้าถือว่าชาติหนึ่งคือชีวิตหนึ่งมันก็นับไม่ไหว คำนวณกันอย่างนี้แล้วก็พอจะ มีความกล้าหาญเสียสละ ทำไปได้ เพื่อประโยชน์ อันมหาศาลอันกว้างขวาง เดี๋ยวนี้เรารู้สึกว่าปัญหาเฉพาะหน้า ก็คือปัญหาทางศีลธรรม ว่าโลกกำลังจะวินาศ เพราะ ไม่มีศีลธรรม ยิ่งขึ้นทุกที เพราะมีอะไร อย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งมันมี อำนาจมาก มันมาทำให้คนเหยียบย่ำศีลธรรม ไปเอาสิ่งที่ตรงกันข้าม คือความอร่อยอร่อยทางเนื้อหนัง เป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเราจึงสูญเสียสภาพของความมีศีลธรรม สำหรับคำว่าศีลธรรมคืออะไรนั่น สรุปสั้นๆว่าไอ้คำนี้มันหมายความได้ ทุกขั้นตอน คือศีลธรรมในฐานะเป็นความรู้ที่เราจะต้องปฏิบัติ ส่วนที่เป็นความรู้ก็เป็นศีลธรรม ที่ศีลธรรมในฐานะที่เป็นการปฏิบัติมันต้องปฏิบัติลงไปมันจึงจะมีศีลธรรม นี่ก็มีผลเกิดขึ้นเป็นศีลธรรมคือเป็นความสงบหรือปกตินี่ก็ศีลธรรม ในขั้นที่ เป็นผลหรือเป็นปฏิเวท ที่จะประจักษ์แก่ใจ ของเรา ที่เรามาอบรมกันนี้ มันก็เป็นเรื่องศีลธรรมในขั้นความรู้ เพื่อจะรู้เองก็ดีเพื่อจะเอาไปสอนผู้อื่นก็ดีก็มันยังคงเป็นความรู้ ตอนนี้ก็ต้องเอาไปปฏิบัติเราเองก็ต้องปฏิบัติผู้ที่ได้รับคำแนะนำจากเราก็ต้องปฏิบัติ เมื่อผลมันก็จะเกิดขึ้น เป็นศีลธรรม ในระดับความสงบ ความเป็นปกติ ของเราของประเทศชาติของเราหรือว่าของโลกทั้งโลก คำว่าศีลธรรมมีความหมายสั้นๆว่ามันเป็นปกติ เพราะผิดปกติ ก็คือไม่มีศีลธรรม เพราะศีลธรรมมันแปลว่าปกติธรรมที่เป็นความปกติ จึงหวังว่าทุกๆท่านนี่จะไปช่วยกันทำให้มันมีศีลธรรม ผม สนใจ เรื่องศีลธรรมมานานนักหนาแล้ว นึกอะไรออก เกี่ยวกับศีลธรรม ก็มักจะเขียนไว้เป็นคำกลอน เดี๋ยวนี้มีความเป็นกันเองมากพอและมีเวลาว่างพอที่จะ เอามา แสดงให้ฟัง เป็นที่ระลึก ศีลธรรมมีอยู่เป็นนานาแบบนานารูปแบบ ผมเขียนเป็นกลอนไว้ว่า ศีลธรรม ความปกติ ตามธรรมชาติ และศีลธรรม ตามอำนาจ คนจัดสรรนี่แบบนี้ ศีลธรรมคือสุขกับสะดวก บวกเข้ากัน ศีลธรรม คนทุกวัน หันหัวลง ศีลธรรมนำบุตุชน ดลอริยะ ศีลธรรมรวมฐานะ ที่พึงประสงค์ ศีลธรรมทุกๆส่วน ล้วนเส้นตรง ศีลธรรมชั้นสูงส่ง ตรงต่อญาณ ศีลธรรมปริยัติ จัดฐานราก ศีลธรรมมีวิบาก ล้วนสุขสาร ศีลธรรมสะอาดสว่างสงบ บรรจบงาน ศีลธรรมส่วนอวสาน นิพพานแล เนี่ยแง่มุมของมัน ที่เราจะดูได้อย่างไรอย่างน้อยมันก็มีอยู่อย่างที่ว่านี้ หลายแง่มุมทีเดียว ไปคิดดูจริงหรือไม่จริง ทีนี้เกี่ยวกับศีลธรรมในสภาพปัจจุบันนี้เรากำลังรอ ว่าให้ศีลธรรมกลับมา แต่ว่าเราไม่ได้รอเฉยๆเราดิ้นรนขวนขวาย เพราะเรามองเห็นอยู่ว่ามีความจำเป็นอย่างไร เกี่ยวกับศีลธรรมนี้ ตรงนี้ผมเขียนไว้ว่า ศีลธรรมเลวคนก็ได้กลายเป็นผี หาความดีไม่ประจักษ์สักเส้นขน ศีลธรรมดีผีก็ได้กลายเป็นคน ที่เลิศล้นภูมิใจ ไหว้ตัวเอง ศีลธรรมต่ำเปลี่ยนคนจนคล้ายสัตว์ จะกินกัดโกงกันขมันเขมง ศีลธรรมสูงคนสดใส ไม่อลเวง ล้วนยำเกรงกันและกัน ฉันเพื่อนตาย ศีลธรรมนี้ทุกวันมันตายซาก คนมีบาปก็ไม่พร่ำ ศีลธรรมหาย ศีลธรรมกลับมาเมื่อไรทั้งใจกาย คนก็หายจากทุกข์เป็นสุขเอง เรามุ่งไปที่ศีลธรรมถ้ามันหายไปมันก็วินาศถ้ามันกลับมาไอ้คนก็เป็นสุขเอง นี่คือการที่เรามองเห็นและเราหวังอยู่ ทีนี้ ดูสภาพ ปัจจุบัน ของศีลธรรมให้ยิ่งขึ้นไปอีก เขียนเป็นกลอนไว้ว่า ศีลธรรมศีลธรรมศีลธรรม ช่างตกต่ำลงทุกวัน ถ้าสรรหา คงไม่พอขอมาทำน้ำหยอดตา เพราะบูชากันแต่เงิน เกินพอแรง ศีลธรรมศีลธรรมศีลธรรม สร้างตกต่ำไปเสียทั่วทุกหัวระแหง เขารังเกียจ เกลียดชัง ดังผีกระแสง อยากให้มันแห้งแล้งจากโลกนี้ ศีลธรรมศีลธรรมศีลธรรมถูกเหยียบย่ำ โดยฝูงคนจนป่นปี้ โลกของคน ย่นถอยยับ เกินอัปรี ที่คงที่คือโลกสัตว์ ดูอัศจรรย์ นี่สภาพศีลธรรมทุกวันนี้หมายความว่ามันถูกเหยียบย่ำคนเขาเกลียดอยากให้มันหมดไปจากโลก คนก็เลย มี ความเปลี่ยนแปลง ไปจากเดิม ไม่มีความปกติสุข สัตว์เดรัจฉานยังคงสภาพเดิมคือมีความเป็นปกติสุข ข้อนี้ดูมันน่าอัศจรรย์อยู่ ทีนี้ก็มาดูกัน ในแง่ที่มันเกี่ยวกับความเจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้าของโลก ในปัจจุบันนี้ กับสิ่งที่เรียกว่าศีลธรรมนั่น มันกำลัง ขัดกันอย่างไรมันกำลังกระทบกระทั่งกันอย่างไร โลกทุกวันอยู่ในขั้นกาลียุค ที่เบิกบุกเร็วรุดสู่จุดสลาย จะสิ้นสุดมนุษยธรรม ดำอบายเพราะเห็นโกงจากร้ายเป็นดอกบัว กิเลสใสหัวส่งลงปลักกิเลส มีความแกว่นแสนวิเศษมาสุมหัว สามารถดูดดึกกันดึงกันไปใจมืดมัว เห็นตนตัวที่จมกาม ว่าความเจริญ มองไม่เห็นศีลธรรมว่าจำเป็น สำหรับอยู่สุขเย็นควรสรรเสริญ เกียรติกามกิน จนบินบ้ายิ่งกว่าเกิน แล้วหลงเพลินความบ้าว่าศีลธรรม สมัยนี้เขาเอาความที่จมอยู่ในกามนะว่าความเจริญ ในโลก เอาความบ้าชนิดนั้นว่าเป็นศีลธรรม เพราะเขามันหลงมันหลับตามากถึงขนาดนั้น ที่เราหวังว่า ศีลธรรมต้องกลับมา ถ้าศีลธรรมไม่กลับมา ก็เรียกว่า ถึงที่สุด กลับมาเถิด ศีลธรรมกลับมาเถิด กำลังเกิดภัยร้ายอันใหญ่หลวง แก่สัตว์โลกทั่วถิ่นจักรวาลปวง น่าเป็นห่วงความพินาศ ฉกาจเกิน กลับมาเถิดศีลธรรมกลับมาเถิด ในโลกเกิดกลียุค อย่างฉุกเฉิน หลงวัตถุบ้าคลั่ง เกินบังเอิญ มัวเพลิดเพลิน สิ่งกาลีมีกำลัง กลับมาเถิดศีลธรรมกลับมาเถิดความเลวร้าย ลามเตลิดจวนหมดหวัง รีบกลับมาทันเวลา พาพลัง มายับยั้งโลกไว้ ให้ทันการ ถ้าศีลธรรมไม่กลับมา โลกาวินาศ มนุษยชาติจะเลวร้ายกว่าเดรัจฉาน มั่วหลงเรื่องกินกามเกียรติ เกลียดนิพพาน ล้วนดื้อด้านไม่เหนี่ยวรั้ง บังคับใจ อาชญากรรมเกิดกระหน่ำลงในโลก มีเลือดโชกแดงฉาน และซ่านไหล เพราะบ้ากินบ้ากามตามเกินไป บ้าเกียรติก็พอไม่ได้ ให้เมาตน อยากครองเมืองครองโลก โยกกันใหญ่ ไม่มีใครเมตตาใคร ให้สับสน ขอศีลธรรมได้กลับมาพาหมู่คน ให้ผ่านพ้น วิกฤตการณ์ ทันเวลา ให้มีแง่คิด อีกมากเนี่ยมาอ่านให้ฟังพอเป็นตัวอย่าง ว่าได้เคยคิดมาแล้วอย่างไร เกี่ยวกับศีลธรรมนี่ ขอให้เอาไปคิด ดูบ้าง อย่างที่ผมเคย คิดมาแล้ว บางทีเราก็จะใช้คำว่าธรรมแทนคำว่าศีลธรรม บางทีเราก็จะใช้คำว่าศาสนาแทนคำว่าศีลธรรม เมื่อเราพูดว่าศาสนาเจริญหรือศาสนาเสื่อม โดยที่แท้แล้วมันก็คือศีลธรรมเจริญหรือว่าศีลธรรมเสื่อมนั่นเอง มันไม่ได้หมายถึงวัตถุ หรือโบสถ์วิหารหรือไอ้จำนวนของบุคคล นั่นจึงขอ ชี้แง่หนึ่งเกี่ยวกับคำว่าศาสนา เพราะมันคู่กันมาหรือเป็นสิ่งเดียวกัน กับ ศีลธรรม เขาให้ดูว่าศาสนา นี่ โดยเฉพาะปัจจุบันนี้นะมันอยู่ในสภาพอย่างไร ศาสนาโบสถ์วิหารการวัดวา นี่ก็อย่างหนึ่ง ศาสนาคือพระธรรมคำสั่งสอน นี่ก็อย่างหนึ่ง ศาสนาประพฤติธรรม ตามขั้นตอน ศาสนาพาสัตว์จรจวบนิพพาน ศาสนาเนื้องอก พอกพระธรรม ศาสนาน้ำครำ ของเป็ดห่าน ศาสนาพูดผีพาณิชการ ศาสนาวิถาน พวกพานเรือง ศาสนาใหม่ๆร้ายกว่าเก่า ศาสนาของพวกเจ้า โจรผ้าเหลือง ศาสนาปัจจุบัน พันการเมือง ศาสนามาลังมาเลือง เมืองคนเย็น ไปคิดดูว่ามันมี กันกี่รูปแบบ สำหรับสิ่งที่เรียกว่า ศาสนานั้น มันเป็นสิ่งที่เราหลีกไม่ได้ เกี่ยวข้องกันอยู่ ในส่วนตัวเราก็ดี ในส่วน ผู้อื่นก็ดี นี่ สิ่งที่ผมเคยคิด และสิ่งที่ผมอยากจะฝาก ไปให้ช่วยคิดให้ช่วยดูกันต่อไป ที่นี่มันยังมี อะไรเบ็ดเตล็ด บางอย่าง เกี่ยวกับ เรียนพระศาสนาหรือเรียนศีลธรรม ในที่นี้เราให้หัวข้อว่าเรียนศาสนา หรือเรียนพระศาสนา คำนี้ฟังวนเวียน เรียนศาสนา ไม่แน่ว่าเรียนอะไรทำไมหนอ เรียนนักธรรมเรียนบาลี ยังมิพอ ก็เรียนต่อ กรรมฐาน การปัสนา เรียนไป ก็ได้ แต่ว่าเรียน บ้างก็เปลี่ยน เป็นอาพาธ บ้าศาสนา มีหลายอย่างบ้าระห่ำเกินธรรมดา กระทั่งบ้าลาภยศ อดนิพพาน ศาสนา เรียนศาสนา นั่นต้องมีที่ตาหู เมื่อให้เกิดทุกข์อยู่ ทุกสถาน เรียนให้รู้ตรงที่จะชักสะพาน อย่าให้เกิดอาการมารรบกวน เรียนตรงๆลงไปที่ตัวทุกข์ ดูให้ถูก กรรมวิธีกี่กระสวน สกัดกั้นการปรุงแต่งแห่งกระบวน จิตปั่นป่วน สงบได้ ทุกข์หายไป นี่ว่าเรียนศาสนานั่นเขาว่าเรียนกันอย่างนั้นเรียนกันอย่างนี้กระทั่งเรียนพระไตรปิฎก ก็ว่ากันไปแล้ว ทีนี้ผมพูดนะ อย่าง ความรู้สึกของผมว่าเรียนศาสนานั้น ต้องเรียนที่ตัวความทุกข์โดยตรง ยิ่งเรียนพระคัมภีร์เรียนบาลีเรียนอะไรต่างๆนั้นอาจจะยิ่งไม่รู้จัก พระศาสนา ยิ่งเรียนพระคัมภีร์เรียนบาลีเรียนอะไรต่างๆนั้นอาจจะยิ่งไม่รู้จัก พระศาสนา ไปรู้จักเกือบรู้จักอะไรของพระศาสนาไปเสียหมดมันไม่รู้ตัวศาสนา ถ้าเรียนตัวศาสนาต้องเรียนที่ตัวทุกข์ เรียนตรงๆลงไปที่ ตาหูเป็นต้น เมื่อมัน ก่อเหตุให้เกิดทุกข์อยู่ สังเกตดูให้ดีแล้วขจัด สกัดกั้นกรรมวิธีที่มันจะเกิดก่อความทุกข์นั่น เสียให้ได้ มันจะมีกี่กระสวนคือกี่รูปแบบ ก็ตามใจ เราก็จะสกัด กั้นวิถีแห่งการปรุงแต่ง ตามเหตุตามปัจจัยที่จะให้เกิดทุกข์นั้นไว้ให้ได้ แล้วความทุกข์มันก็ดับไป นี่แถมพก ว่าเรียนศาสนา ต้องเรียนกันอย่างนี้ ให้เรียนธรรมะเรียนบาลีเรียนปรัชญาเรียนวิปัสสนาเรียนอะไรก็ตามใจ ถ้าไม่เรียนลงไปที่ตัวความทุกข์แล้วก็ ไม่มีหวัง ที่จะรู้จักพระศาสนา ทุกคนก็มี เนื้อมีตัว มีนามมีรูป มีขันธ์ธาตุอายตนะ ที่ทำให้เกิดความทุกข์อยู่แล้ว ขอให้เรียนลงไปที่นั่นเรียนตรงๆลงไปที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อมันไปสัมพันธ์กันเข้ากับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เกิดวิญญาณเกิดผัสสะเกิดเวทนาเกิดตัณหา อุปาทานและเกิดความทุกข์ นี่เรียกว่าเรียนลงไปที่ความทุกข์ จะพบตัวพระศาสนาจะพบตัวศีลธรรมอย่างยิ่ง เมื่อเราจะไปบอกเด็กๆเยาวชน ในปัจจุบันนี้ก็บอกให้เขาเรียนที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเขา นั่นแหละให้ดีๆให้เขา มองให้เห็นจับให้ได้ว่าความเลวร้าย มันได้เกิดขึ้นมาอย่างไรโดยอาศัยตาหูจมูกลิ้นกายใจเหล่านั้น นั่นก็เป็นอันว่าการสอนการแนะนำชี้แจงของเรานั้นมัน ถูกตรง ต่อความจริง หรือว่าอย่างน้อยก็ถูกตรงต่อความจริงยิ่งยิ่งขึ้นไป กว่าที่แล้วมา การ สั่งสอนอบรมศีลธรรมก็คงจะ หมดปัญหาหรือมีปัญหาเบาบางลงไปเรื่อยๆเราก็จะประสบความสำเร็จสักวันหนึ่ง ในที่สุดนี้ ผมขอแสดงความยินดี ขออนุโมทนา ขออำนวยพรให้ท่านทั้งหลายผู้ ประกาศตนเป็น พุทธบุตรพุทธชินโนรสสมณศักยปุตติยะเป็นต้น และพยายามกระทำหน้าที่ นั้นๆของตนของตนอยู่ จงได้ประสบความเจริญก้าวหน้า ทั้งในทางการเล่าเรียนศึกษา การประพฤติปฏิบัติ การได้รับผลแล้ว แนะนำสั่งสอน ผู้อื่นให้ได้รับประโยชน์จาก พระศาสนานี้ ยิ่งยิ่ง ขึ้นไป ให้จะได้มีความสุข ทั้ง ส่วนตนและส่วนบุคคลอื่น คือทั้งแก่เราทั้งแก่บ้านเกิดเมืองนอนของเราแก่โลกทั้งสิ้นโดยสมมติว่านี้เป็นสิ่งที่ เรายอมรับผิดชอบเรารับเอามาเป็นภาระหน้าที่ที่ต้องกระทำ แล้วก็มีความ ก้าวหน้า แล้วก็มีความ ฝันนะ อยู่ทุกทิพาราตรีกาลเทอญ